ผู้ชายนะครับผมจะเจอปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับประจำเดือนของแฟนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็ให้พูดกันตามตรงตามหลักจิตวิทยาของเกี่ยวกับการเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเลือดลมด้วย
ฉันปวดท้อง
ปวดอย่างไร
ก็ ปวด ก่อนมีประจำเดือนอะ
ปวดโลหิตก่อนฤดูมานี่เอง ภาษาหมอเรียกปวดโลหิตฤดูสุจริตโทษ
อย่าเพิ่งอธิบายตอนนี้ได้ไหม มียาอะไรแทนยาแก้ปวดได้มั้งไหมอะ
แล้วฤดูเองเป็นเช่นไร มาปกติหรือไม่
ไม่ปกติ มาไม่ตรง แล้วก็จะปวดนำก่อนล่วงหน้าแบบเนี้ย กินยาอะไรดีล่ะ
ยานะมี แต่มันจะช้า ถ้าเองวางใจข้า ข้าจะช่วยให้
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอย่างคำถามข้างต้นเมื่อกี้ฮะก็คือ แฟนผมมีประจำเดือนมาทีไรเนี่ยอารมณ์เขาจะหงุดหงิดมากแล้วเขาเองก็จะแบบโหทั้งปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยหนักมากเลยครับผมผมเองก็ทั้งสงสารเขาและสงสารตัวเองในเวลาเดียวกัน
อ่ะ อ่าโอเค การแก้ปัญหาเรื่องเลือดลมในตำรับยาที่แก้เลือดลมจะต้องแก้เรื่องหลอดเลือดด้วย
อืมก็คือหลอดเลือดก็คือถนนเนี่ย
ถนนเนี่ยต้องต้องดี
ต้องดี
การมีประจำเดือนเนี่ยมันก็คือการขับเลือดที่เสียที่ค้างๆที่สมควรที่จะออกไปเนี่ยให้มันออกไป
อืม
แต่ถ้ามัน ขับออกไม่หมด มันก็จะมีการตกค้างและมันก่อให้เกิดเรื่องอื่นๆอีกเยอะ
ฮะ
ทีนี้ในตอนที่ขับเลือดเนี่ย ร่างกายมันจะต้องเพิ่มความร้อนนะ
ใช่ฮะ
เพื่อที่จะ ขับไอ้นี้ออกไป
อ่ะ ดันออกมา
ดันออกไปให้ได้ การเพิ่มความร้อนร่างกายมีความร้อนมากอารมณ์เสียไหม
ลมเสียแน่นอนครับผม
อ่า ผู้หญิงเองก็มีทางที่จะแก้ปัญหานั้นโดยหนึ่ง
อ่า
กินยาหอมอย่างที่คราวคราวที่แล้วที่เราพูดไปเนาะเรื่องยาหอมเนี่ยก็คือช่วย
ครับ
balance เรื่องลม
อ่า balance เรื่องอืม
ในช่วงเวลานั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปกินอะไรที่เย็นเกินไป
ครับ
เพราะยาหอมมันคือสุขุมค่อนไปทางเย็นไม่ใช่เย็น
อ๋อ ก็คือ
อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปกินอะไรที่มันเย็นเกินไป มันจะไปยุติการ ขับไง
โอ้แล้วแล้วการที่เราจะแก้ไขเรื่องเหล่านี้อะครับผมถ้าหากว่า
ทีเนี้ยพี่ถ้าพี่
นอกจากยาหอม
พี่แนะนำนะคือเราจะต้องกินยาที่เป็นการบำรุงเลือดลมอย่างที่ว่าแหละว่ามัน จัดการในหลายระบบ
ครับ
ยาเลือดลมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาตำรับที่ใหญ่
ใช่ใช่
จะเพราะจะต้องดูแลอูฟอกเลือดคนนี้มีเลือดมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
ดูแลเรื่องหลอดเลือดด้วย
อ่า
ดูแลเรื่องเอาของเสียออกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเกล็ดเลือดอีกเม็ดเลือด
เออคุณภาพของเลือดอีกอ่ามันมันมันรวมหมายหมายรวมทั้งหมดเพื่อที่จะวัตถุประสงค์คือให้เรียกว่าเลือดลมมันดีไง
นะฮะอืม อืม
แพทย์แผนไทยเนี่ยมียาเรื่องเลือดลมเยอะเราก็ต้องปรึกษาลองดูซิว่ายาเลือดลมอันไหนเนี่ยที่ที่มันเหมาะกับเราแล้วการวิธีการดูแลตัวเองเราจะดูแลตัวเองยังไงตรงนี้คือสิ่งสำคัญ
ครับ อืม อืม
อย่างแรกก็คือ ควบคุมลมให้ได้ในเรื่องของลมของของจิตใจนะ
อืม อืม
ความวิตกกังวลความอะไรอย่างเงี้ยพยายามควบคุมตรงนั้นให้ได้
ใช่ใช่
ยาหอมช่วยตรงนั้นได้แต่
อืม
ยาหอมไม่ได้ช่วยเรื่องเลือดลม
อืมใช่
แต่ช่วยคุม
อารมณ์
อารมณ์
อ่า
ได้ วัยที่เรียกเรียกเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมาเนี่ยมันคืออะไร
อ่า
เลือดจะไปแปลว่าหมดประจำเดือนเลือดมันจะไปและลมจะมาก็คืออาการของลมเนี่ยมันจะมาเมื่อสูงวัยขึ้นมา
ใช่ <laughs> ลม อืม
เรามองถึงว่าถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเหมือนเป็นหม้อ มีเสา มีมีมีไม้ค้ำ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 อยู่
ครับ
ไม้อันหนึ่ง
มันก็จะเซละเออ
คือฮอร์โมน เอสโตรเจนถูกดึงออกไป
ใช่หม้อนี่ก็เซละเออ
ไม้อื่นควรจะต้องแข็งแรงไหม
ใช่ฮะ
นั่นก็คือทำไงก็ได้ให้ไม้อื่นแข็งแรง
อืมก็เพื่อที่จะค้ำหม้อไว้ได้
ทำเออ ทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วมันก็จะ ผ่านช่วงเวลานี้ไป
อืมทุกคนสนใจอยากส่งคำถามอะไรให้หมอเอก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมผมจะคอยดูคำถามเหล่านั้นและมาถามคุณหมอเอให้นะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณหมอเอมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ